ครับชมรมเด็กน้อย เด็กๆบ้านกุตะไกครับ นำโดยไอ้มะตูมมะตอง เฟส ผักบุ้งไอดี แพรว่าผ้าไหมผ้าไหมบ่นี่นะเออ อันนี้ชื่อว่าอะไรเลยนี่
ปันปันครับ
ปันปัน อันนี้หัวหน้าแก๊งอ่ะนี่ หัวหน้าแก๊งน่ะเป็นไอ้ มะตูม น้องแก๊งน่ะคือ น้องน้องพลกรนี่ น้องพลเอเนี่ย น้องไฟเตอร์ นี่แหละ วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง คือเห็นตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ มากินตำมะฮุ่ง อู้ยกินข้าวกินตำมะฮุ่ง ไอเดก็กินตำมะฮุ่งนี่ตำมะฮุ่ง โอ้ยกินข้าวพร้อม อืม นี่แหละเป็นความสุขของเด็กน้อย เด็กน้อยมีความสุขผู้ใหญ่ก็มีความสุขผู้เฒ่าก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย อืม ลูกหลานได้กินอิ่มพ่อแม่ก็กินอิ่มพี่น้อง เออ อันน่ะบรรพบุรุษเด้อนะ บรรพบุรุษหมู่บ้านเฮาอ่ะนะนะพี่น้อง เนาะ <laughs> กาดเข้ามุ้ยมุ้ยโลดเนาะ เฟสแซ่บอยู่น้องเฟสน่ะ ผู้นี้ให้เอาแซ่บกว่าหมูผู้นี้ เนาะไม่บ่รู้ อุ้ย